สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอเรื่องวิธีคิดแบบคนรวย โฟกัสแบบเศรษฐีกันนะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนทำงานแทบตาย แต่เงินไม่พอใช้ ในขณะที่เศรษฐีบางคนทำเหมือนไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย แต่รายได้พุ่งขึ้นเรื่อยๆ คำตอบก็คือ เขาคิดต่างจากเราและโฟกัสคนละจุด วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคโฟกัสแบบเศรษฐี ที่ถ้าคุณเริ่มทำชีวิตจะเปลี่ยนและพุ่งไปข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง คิดการใหญ่ เพราะคิดเล็กไม่ทำให้รวย อีลอน มัสก์ไม่ได้แค่คิดจะทำรถไฟฟ้า แต่เขาคิดจะไปดาวอังคาร คนรวยคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าทำแล้วต้องทำให้ใหญ่ ลองเปลี่ยนวิธีคิดจากอยากมีเงินเดือนเพิ่ม ห้าพัน บาท เป็นทำยังไงให้เงินเพิ่ม ห้าหมื่น หรือ ห้าแสน บาท เป็นต้น คนส่วนใหญ่คิดเล็ก เพราะกลัวล้มเหลว แต่คนรวยคิดใหญ่ แล้วหาวิธีทำมันให้เกิดขึ้นจริง เทคนิคที่สอง ตัดเรื่องจุกจิก แล้วโฟกัสแค่สิ่งที่ทำให้รวย เจฟเบโซสใช้กฎสิ่งไหนไม่ทำให้อเมซอนโตขึ้น เท่ากับตัดทิ้ง เทคนิคง่ายๆ เขียนสิบสิ่งที่คุณทำทุกวัน ดูว่าอะไรทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากที่สุด แล้วตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวออกไป เพราะเวลาเรามีจำกัด ถ้าคุณมัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่ช่วยให้รวย คุณก็จะไม่มีวันไปถึงเป้าหมาย เทคนิคที่สาม หยุดทำงานเพื่อเงิน แล้วให้เงินทำงานแทนคุณ โรเบิร์ต คิโยซากิบอกว่า คนจนทำงานแลกเงิน แต่คนรวยให้เงินทำงานแทน ลองถามตัวเองวันนี้ว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ ทำเงินให้ฉันตอนหลับไหม ถ้ายังไม่ใช่ ต้องลองเสริมสินทรัพย์ asset เช่น ลงทุน หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่สร้างรายได้ในระยะยาว ข้อสี่ ใช้เวลาให้คุ้ม ทำงานให้เหมือนเศรษฐี บิลเกต อีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ทุกคนใช้วิธี Time Blocking โดยการจัดเวลาเป็นบล็อกบล็อก โฟกัสเต็มที่ทีละเรื่อง ห้ามทำหลายอย่างพร้อมกัน ถ้าอยากโฟกัสให้ดี ลองทำงาน เก้าสิบ นาที โดยไม่แตะมือถือเลย แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง ข้อห้า ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดแบบเดียวกัน มีคำพูดว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของ ห้า คนที่คุณใช้เวลามากที่สุด ถ้าอยากสำเร็จ อยู่กับคนที่มีวินัย ถ้าอยากรวย คุยกับคนที่คิดเรื่องเงินเก่ง ลองเช็คดูว่า ห้า คนรอบตัวคุณกำลังพาคุณก้าวหน้าหรือถอยหลัง ถ้าคำตอบไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ อาจต้องเปลี่ยนสังคมแล้วค่ะ ข้อ หก โฟกัสที่เกมระยะยาว เจฟเบโซสเคยบอกว่าอย่าคิดแค่ปีหน้า แต่จงคิดถึงอีกสิบปีข้างหน้า คนรวยส่วนใหญ่ไม่มองหาเงินด่วน แต่เลือกลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว เช่น ธุรกิจ หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ ข้อ เจ็ด เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วลงมือทำ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ใช้วิธีเขียนเป้าหมาย ยี่สิบห้า ข้อ และโฟกัสแค่ ห้า ข้อที่สำคัญที่สุด แล้วทิ้ง ยี่สิบ ข้อที่เหลือไป คนทั่วไปพยายามทำหลายอย่างจนไม่มีอะไรสำเร็จ คนรวยเลือกทำสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด ข้อ แปด คนรวยไม่ใช่แค่ขายสินค้า แต่ขายตัวเอง การเป็นที่รู้จักในอุตสาหกรรมของคุณทำให้โอกาสทางธุรกิจหลั่งไหลมา ข้อ เก้า โฟกัสที่ตลาดกำลังเติบโต เจฟเบโซสเลือกสร้างอเมซอนเพราะมองเห็นว่าอินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนโลก ถ้าคุณอยากรวยเร็วขึ้น ให้เลือกอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต เช่น เอ ไอ เทคโนโลยี สุขภาพ หรือธุรกิจออนไลน์ เศรษฐีระดับโลกไม่ได้ทำทุกอย่าง แต่พวกเขาโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุด ใช้เวลาทำสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด และสร้างระบบที่ทำเงินให้พวกเขาอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้เริ่มโฟกัสใหม่ คิดใหญ่อย่ากลัว ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออก ให้เงินทำงานแทนคุณ ใช้เวลาให้คุ้มค่า และอยู่กับคนที่ผลักดันให้คุณไปข้างหน้า เริ่มโฟกัสใหม่ตั้งแต่วันนี้ แล้วชีวิตคุณจะพุ่งไปข้างหน้าแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน